ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ ตัดขาด แยกอยู่บ้านป่า บ้านป่า ตุ้มรสริน แยกอยู่ตัดขาด แม้แต่งงานตั้งแต่ 20 แต่งงานตอนอายุ 20 ต้องแยกตัดขาดสามี บ้านป่า ตุ้มรสริน ถูกคนสนิท หักหลัง เป็นคนรักที่ดีไม่ได้ แต่ยังเป็นพ่อที่ดีได้ เชื่อว่าหลายคนคงคุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดีสำหรับตุ้มรสริน จันทา มีชื่อเมื่อแรกเกิดว่านฤมลแก้วไสเลิศ แต่ปัจจุบันได้เปลี่ยนเป็นปุณภาแก้วไสเลิศ เนื่องจากตัวนอหนูเป็นกาลกินี เป็นนักแสดงหญิงชาวไทย จบการศึกษาระดับมศ.5 จากโรงเรียนนารีนุกุล จังหวัดอุบลราชธานี ระดับปริญญาตรีจากมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช กับมหาวิทยาลัยรามคำแหง และปริญญาโทด้านรัฐประศาสนศาสตร์ มหาวิทยาลัยศรีปทุม เข้าสู่วงการจากการชักนำของคุณวสันต์สันติสุชา ผู้กำกับและเจ้าของบริษัทสันติสุชาภาพยนตร์ เนื่องจากสนิทกับตากล้องภาพนิ่งของภาพยนตร์เรื่องครูบ้านนอก ซึ่งได้ชักชวนเธอไปดูกองถ่ายภาพยนตร์ และคุณวิสันต์ได้ชักชวนให้เธอมาเทสหน้ากล้อง และเล่นภาพยนตร์ทันที โดยรับบทเป็นนางเอกเรื่องแรก สุภาพบุรุษเสือไทย คู่กับสมบัติเมธานี โดยส่วนใหญ่คู่กับสมบัติเมธานี รวมทั้งจากมหาชัย และสรพงษ์ชาตรี และรับบทนางรองในภาพยนตร์เรื่องหงส์หยก ปี 2522 ที่สรพงษ์ชาตรีและหมี่เซียเป็นดารานำ ตามด้วยภาพยนตร์เรื่องอื่นๆ อีกหลายเรื่อง อีกทั้งยังเล่นละครโทรทัศน์ โดยช่วงแรก ส่วนใหญ่เล่นละครของค่ายกันตนา ล่าสุดทางด้านชีวิตครอบครัว ตุ้มได้ออกมาเปิดใจว่า ตอนนี้ลูกๆ สานต่อรับงานในวงการ พร้อมเผยเหตุผลอย่าขาดอดีตสามี ตอนนี้แยกทางมา 30 ปี แต่ยังติดต่อกันบ้าง เพื่อปรึกษาพูดคุยกันเรื่องลูกๆ พร้อมเล่าชีวิตเคยโดนเพื่อนดาราหักหลังอีกด้วย โดยเธอเล่าว่าสมัยก่อนไปถ่ายละคร พระเอกรุมจีบหลายคนอยู่เหมือนกัน เขาเป็นคนสุภาพ น่ารัก เอาของมาให้ถึงที่บ้านก็มี ไม่แพ้ทางพระเอก แต่แพ้ทางผู้กำกับ ตอนนั้นเขาเป็นตากล้อง เขาจะตั้งใจถ่ายเรา เสร็จแล้วเขาจะดูว่ามุมไหนเราสวย เขาใส่ใจในรายละเอียดจริงๆ ไม่ได้แพ้คารมเท่าไหร่นะ ถ้าพูดถึงความหลังที่ผ่านมา เขาอาจจะเป็นคนเจ้าชู้ มีนางเอกคนไหนมาเล่น เขาก็จะจีบหมดทุกคน ก่อนเราเข้ามา เราก็ได้ยินมาบ้าง ว่าเขาเจ้าชู้ เดี๋ยวจะโดนจีบ เสร็จแล้วเขาก็จีบจริงๆ แต่คราวนี้เขาทำดีกับเรา คนนี้แหละที่เราไปกินข้าวด้วย แล้วเราก็พูดมาคำหนึ่งว่าไม่ชอบคนดื่ม เชื่อไหมว่าตั้งแต่นั้นเขาไม่ดื่มเลย ชีวิตการแต่งงานตอนอายุ 20 กว่าๆถ้าสมัยของพี่ไม่เร็วหรอกค่ะ แต่สมัยนี้อาจเร็ว ตอนนั้นมีลูก2 คน เวลาเราไปกองก็เอาลูกไปด้วย ตอนนั้นที่มีเรื่องให้ต้องหย่ากับสามี ก็ธรรมดา ผู้ชายไปมีอะไรอย่างนี้ คือน้องคนนั้นคือคนที่พี่เอามาเล่นละคร เทสเขาด้วยตัวเอง สุดท้ายเขาก็ไปมีอะไรกัน ตอนนั้นก็เสียใจนะ ใครบ้างไม่เสียใจ สามีไปมีคนอื่น ก็ผิดหวัง ผู้หญิงคนนี้เราเอามาเล่นละคร แล้วเขามาทำกับเรา สุดท้ายพี่ต้องออกจากบ้านใหญ่ โดยฝากลูกไว้กับอดีตสามี เรามองว่าอนาคตของเราควรอยู่กับตระกูลของเขากับกันตนามากกว่า ซึ่งเราเป็นนักแสดง งานอะไรก็ไม่แน่นอน เราก็เลยคิดว่าให้เขาอยู่กับพ่อเขาดีกว่า อย่างน้อยก็มีคุณย่า มีพี่ ป้า น้าอาดูแล แรกๆ สูญเสียความเป็นตัวตน เรารู้สึกว่าเหมือนกับชีวิตเราล้มเหลว ถ้าพูดถึงผู้หญิงทั่วไป มันอายที่ครอบครัวเป็นอย่างนี้ ก็เป็นอยู่พักหนึ่ง แต่เราก็มีคนคุย พี่ตุ้มจะมีคนหนึ่งที่เขาคุยกับเราตลอด เขาจะฟังเรา เราเล่าซ้ำแล้วซ้ำอีก เขามีความอดทนกับเรามาก เขาเป็นคนที่มีพระคุณกับเรา เขาทนฟัง ก็อยากจะฝากบอกว่า ถ้าเราเจอคนที่เสียใจ เราเป็นเพื่อนเขาหน่อย ฟังเขาหน่อย เพื่อที่จะช่วยให้จิตใจของเขาดีขึ้น พอช่วงนั้นเขาอาจจะคิดสั้น คิดไม่ดี เราต้องเป็นคนให้คำปรึกษา หรือคอยเป็นกำลังใจให้เขาก็ยังดี เรื่องมันผ่านมานานกว่า 25 ถึง 26 ปีแล้ว มีช่วงหนึ่งที่คิดได้ เห็นแล้วสัจธรรมของชีวิต แรกๆ ก่อนจะเลิกเศร้า พี่ไปวัด ทำบุญ ไหว้พระขอพร พูดจริงๆเลย บางทีก็ขอพรให้สามีเรากลับมา แต่ขอแล้วมันไม่เป็นผล ก็เลยไม่ขอแล้ว ตอนนั้นคุณพ่อของอดีตสามี เขาจากไปแล้ว 50 วัน แฟนพี่เขามาหาพี่ ที่บ้านตอนตี 2พี่ก็ลงมาหาเขา แล้วถามว่ามีอะไรไม่สบายใจหรือเปล่า เขาก็ไม่พูด เราก็นั่งรถไปเป็นเพื่อน เขาก็ขับวนไป แล้วก็มาส่งที่หน้าบ้าน แต่เขาก็ไม่พูดอะไร ตอนนี้พี่กับอดีตสามีเป็นเพื่อนกันได้ ตอนนี้ก็ไม่ค่อยได้คุยกันหรอก เขาก็ยังดีกับตุ้มนะ อย่างเขาทำละคร เขาดูบท เขาก็จะบอกว่าอันนี้ตุ้มแสดงนะ บางทีลูกก็ถามว่าตุ้มไหน เขาก็บอกว่าแม่แกไง ถึงแม้จะไม่ได้คุยกันมาก แต่เราก็รู้สึกว่าเขาเป็นพ่อที่ดีนะ ตั้งแต่ลูกเล็กๆ จนลูกโต ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ